ว่าที่บ่าวสาวเตรียมตัวให้พร้อมมา Update เทรนด์การ์ดแต่งงานปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ อะไรกำลังอิน อะไรกำลังมาแรง เพื่อให้การ์ดแต่งงานของคุณไม่ตกเทรนด์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทาง หรือถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนนี้ก็กด save ไว้ก่อนได้เลยนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นการ์ดแต่งงานสไตล์ luxury การ์ดแต่งงานสไตล์นี้นะคะ จะให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมแล้วก็ดู luxury สุดๆ เพราะว่าด้วยวัสดุที่นำมาใช้รวมถึงเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่สามารถเอามาใช้ร่วมในการ์ดแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการปั๊มนูนหรือว่าการปั๊มฟอยล์รวมถึงการดีไซน์ ก็ทำให้การ์ดแต่งงานเนี่ยดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นการ์ดแต่งงานสไตล์การ์ตูน การ์ดสไตล์นี้นะคะ ก็จะบ่งบอก character ของคู่บ่าวสาวได้เป็นอย่างดีเลย มีสไตล์สนุกสนาน แล้วก็มีสีสันที่สดใสนะคะ การ์ดแต่งงานสไตล์นี้นะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่เป็นกันเอง แล้วก็อบอุ่นด้วยค่ะ การ์ดแต่งงานสไตล์ boarding pass หรือว่าพาสปอร์ตแบบนี้นะคะ เหมาะกับคู่รักนักเดินทางหรือว่าคู่รักต่างแดนมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีกิมมิคแล้วก็ดีไซน์เข้ากับธีมงานของเราอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าไม่ควรจะพลาดการ์ดแต่งงานสไตล์นี้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดแต่งงานสไตล์ดอกไม้ ซึ่งการ์ดดอกไม้เขาเรียกได้ว่ายังเป็นที่นิยมอยู่อย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเจ้าสาวสายหวานหรือว่าอยากได้มีความโรแมนติกในการ์ดแต่งงานของเราก็ไม่ควรที่จะพลาดการ์ดสไตล์นี้เลย โดยเฉพาะถ้าเกิดใครจัดงานแบบ outdoor ด้วยแล้วนะคะ การ์ดแต่งงานสไตล์ดอกไม้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ การ์ดแต่งงานสไตล์ handmade การ์ดสไตล์นี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงความใส่ใจของคู่บ่าวสาวเป็นอย่างดีเลย นอกจากงานพิมพ์อย่างเดียวแล้ว ก็จะมีงาน craft เข้ามาประกอบด้วยนะคะ ก็จะทำให้การ์ดแต่งงานของเราดูพิเศษแล้วก็ดูไม่เหมือนใครด้วยนะคะ เรียกได้ว่าบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวตนของคู่บ่าวสาวได้ดีมากเลยค่ะ การ์ดแต่งงานสไตล์มินิมอล การ์ดแต่งงานสไตล์นี้นะคะ เรียกได้ว่าเหมาะกับงานแต่งงานทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะ การดีไซน์ถึงแม้จะดูเรียบๆแต่ว่าเราสามารถเพิ่มลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นการ die-cut การปั๊มฟอยล์หรือว่าการปั๊มนูนเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้การแต่งงานของเราเนี่ยดูสวยแล้วก็โดดเด่น ถ้าเกิดใครได้รับไปลองว่าลองว้าวกันแน่นอนเลยค่ะ การ์ดแต่งงานสไตล์รูปถ่าย การ์ดสไตล์นี้นะคะ บ่งบอกความเป็นตัวตนของคู่บ่าวสาวได้ดีที่สุดเลย โดยที่เราสามารถเลือกรูปถ่ายที่เอามาใช้ให้เป็นสไตล์ของเรามากที่สุดนะคะ จากนั้นเพิ่มตัวโลโก้เข้าไป แล้วก็รวมถึงเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่จะทำให้การ์ดแต่งงานของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เท่านี้การ์ดแต่งงานของเราก็จะดูพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ การ์ดแต่งงานอะคริลิก การ์ดแต่งงานสไตล์นี้นะคะ ให้ความรู้สึกว้าวมากๆเลย ด้วยวัสดุที่เป็นอะคริลิกแบบโปร่งใส ก็ทำให้การ์ดแต่งงานของเราเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ สามารถพิมพ์เป็นการ์ดสไตล์รูป หรือว่าจะเป็นข้อความรายละเอียด decoration ต่างๆ รับรองว่าสวยแปลกตา แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการ์ด เอ อาร์ ค่ะ เรียกได้ว่าใครมีเนี่ยรับรองว่าไวรัลแน่ๆ เพราะการ์ด เอ อาร์ นะคะ เราสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยสแกนไปที่การ์ดแต่งงานเลย แล้วก็จะขึ้นมาเป็นภาพหรือว่าวิดีโอแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอโพสต์ลงโซเชียลแน่นอนเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือการ์ดออนไลน์หรือว่า e-card นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่ายุคสมัยนี้ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ เพื่อความสะดวกของคู่บ่าวสาวการ์ดเนี้ยเราสามารถส่งไปเชิญในช่องทางโซเชียลต่างๆ หรือว่าจะส่งผ่าน ไลน์ก็ได้นะคะ และที่สำคัญนอกจากมีกำหนดการต่างๆ แล้ว เรายังสามารถเพิ่มภาพถ่ายของเราได้ด้วย รวมถึงยังสามารถลิงก์ไปที่ Google Map เพื่อให้แขกสะดวกในการเดินทางมาที่สถานที่จัดงานของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งงานแบบออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทรนด์การ์ดแต่งงานปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกการ์ดแต่งงานแบบไหนที่เข้ากับงานแต่งงานของเรา ก็ลองแวะมาที่ Manita Wedding เพื่อหาแรงบันดาลใจได้ทั้ง สี่ สาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งวัฒนะชลบุรีโคราช แล้วก็ที่สาขาสามย่านค่ะ ถ้าใครอยากจะ Update เทรนด์งานแต่งงานดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทาง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ